เดี๋ยวเรามาฟังอานุภาพเรื่องหลวงปู่กันนี้เลยจ้ะ ตอน อานุภาพพระผงวัดปากน้ำโดยปู่ผง กราบนมัสการเด็กหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูงค่ะ เลิกเชิงเงินสุขเจริญ เป็นลูกหลานทางสายเลือดแท้ๆของหลวงปู่ค่ะ นี่น้าองุ่นของเรานี่นะจ๊ะ นี่จ้า ซึ่งวันนี้เลิกก็มีเรื่องจากปู่ผงมาเล่าให้ฟังค่ะ นี่ปู่ผงเนาะ ในภาพก็อายุตั้งแต่เก้าสิบกว่าเข้าไปแล้วนี่นะจ๊ะ แต่ไม่ได้ ชูนิ้วสองนิ้วเนอะ นี่ <laughs> สาธุจ้ะ ปู่ผงเนี่ยเป็นคนสุพรรณบุรีโดยกำเนิด มีอาชีพค้าไม้ค้ำต้นส้ม ปู่ผงจะหอบไม้ค้ำต้นส้มไปขายแถวบางมด พอไปบางมดทีไรก็แวะไปหาหลวงปู่ที่วัดปากน้ำ ซึ่งตอนที่หลวงปู่เริ่มอาพาธ ญาติๆท่านก็ต่างส่งลูกๆตัวเอง ไปคอยช่วยอุปถาก รวมแล้วทั้งหมดก็เจ็ดคน หนึ่งในนั้นก็คือปู่ผง ซึ่งเป็นอุปถากคนสำคัญเพราะมีศักดิ์เป็นญาติผู้น้อง ของหลวงปู่ ที่ได้อุปถากรับใช้ใกล้ชิดหลวงปู่ก่อนที่ท่านจะมรณภาพ เป็นเวลาถึงสองปีเต็ม สาธุจ้ะ โอ้ใครได้อุปถากไปกับหลวงปู่นี่ มีบุญมากนะ มีบารมีมาก ใครได้อยู่ในร่วมยุคของท่านนี่ มีบุญมากทีเดียว หลวงพ่อคะ ว่าไปแล้วตั้งแต่ลูกรู้จักปู่ผงมาเนี่ย ลูก หมายถึงน้าองุ่นนะจ๊ะ ก็เห็นชีวิตแกลำบากมาก ลำบากตั้งแต่ยังไม่มีครอบครัว หรือแม้มีครอบครัวแล้วก็ยังลำบาก บ้านที่ปู่ผงอยู่ ลูกเนี่ย ไม่อยากให้ใครเข้าไปเลยค่ะ นี่นะ เพราะสภาพมันแย่เหลือเกิน เป็นกระต๊อบไม้เก่าๆเล็กๆ ทำให้ห้าห้องห้าห้องชีวิตของปู่ผง <laughs> รวมอยู่ในพื้นที่เดียวกันหมด ดูแลง่ายนะ คือที่กินที่นอนครัวห้องแต่งตัว อีกทั้งใต้ถุนบ้าน ก็สกปรก ยุงชุมเป็นน้ำครำ เหม็นๆ เพราะปู่ผงมีชีวิตที่ลำบากยากจน ถึงขนาดหลวงปู่ท่านต้องเอ่ยปากให้ปู่ผงทำบุญด้วยตัวท่านเอง นี่นะจ๊ะขนาดหลวงปู่ท่านต้องเอ่ยปาก ให้ปู่ผงทำบุญด้วยตัวท่านเอง ถ้าท่านเอ่ยปากนี้แปลว่าเรื่องนั้นสำคัญมากๆทีเดียวนี่นะจ๊ะ คือท่านก็ดูทั้ง อดีตทั้งปัจจุบันและอนาคตเนี่ย ของปู่ผง ตรงจุดนี้ปู่ผงเคยเล่าให้ลูกฟัง ถึงตอนที่หลวงปู่ได้พูดกับปู่ผงไว้ว่า ไอ้ผง มึงเอาเงินมาทำบุญสร้างโรงเรียน ปริยัติกับกู เคยมาทำ สร้างโรงเรียนเอาบุญกับท่านนะจ๊ะ ซึ่งปู่ผงก็ตอบท่านไปว่า ทำไมจะต้องมาเอาเงินกับผมด้วยล่ะ ดู เออ คือท่านต้องการเหตุผล ถือว่าเป็นนักปราชญ์นะ หลวงพี่ หมายถึง หลวงปู่ของเรานะจ๊ะ ปู่ผงท่านเรียกไงนะจ๊ะหลวงพี่ก็รู้ว่าผมไม่มี ให้ไปเอากับนายห้างสวัสดิ์หรือคุณนายล้อมสิ เขาก็สร้างให้แล้ว คือให้ไปเอากับเศรษฐี หลวงปู่ก็บอกปู่ผงว่า ไอ้ผง ที่มึงยากจนอยู่ทุกวันนี้ นี่นะ ใช้ได้แต่กอไก่ถึงหอนกฮูกเลยนะเนี่ย อันนี้อันนี้พอพึ่งก่อนเนี่ย ไอ้ผง นี่ท่านพูดไปถึงแต่กอไก่ถึงหอนกฮูกเลย แต่เอาพอพึ่งตัวเดียวก่อนนะ ที่มึงยากจนอยู่ทุกวันนี้ เพราะมึง ไม่มีสายสมบัติติดตัวมาเลย มันถึงได้ยากจน โอ้ สายสมบัตินะจ๊ะ ถ้ามึงเอาเงินมาทำบุญกับกู ยี่สิบห้าบาทเนี่ย เท่ากับมึงจะมีสมบัติพันล้านติดตัวใช่ไหม
สา
ยี่สิบห้าบาทนี่นะ ภพชาติต่อไปมึงจะไปจนแบบนี้ นี่ ท่านชี้ขุมทรัพย์ให้แล้วนะดูสิปู่ผงจะยังไงเนาะ นี่ท่านพูดไปถึงกอไก่ถึงหอนฮูกนะ
ครับครับ ยกตัวอย่าง
ยกตัวอย่างเผาพึ่งปู่ผงเนาะ จากนั้นปู่ผงก็เลยไม่เอะไม่อะ อ่านี่ปู่ผงจะรวยแล้วเนาะ
ครับ
รีบไปหาเงินมายี่สิบห้าบาท เอามาทำบุญสร้างโรงเรียนพระ ปริยัติกับหลวงปู่
สา
สาธุ และหลวงปู่ก็บอกต่อว่าที่มึงทำบุญกับกูเนี่ยนี่นักเรียนต้องฟังเลยจ้ะ ฟังอยู่หรือเปล่าจ๊ะ
ฟังอยู่
นี่นะ <laughs> กี้ว่าไงจ๊ะ
ฟังอยู่หรือเปล่า
ก่อนหน้าประโยคนี้
ที่ทำบุญกับโกเนี่ยนะ
อะไรนะจ๊ะ
ทำบุญกับโกนี่นะ
เออ
ครับ
<laughs> อะไรนะจ๊ะ อ่าที่มึงนำบุญกับกูนะ หมายถึงหลวงปู่นะ คำสำคัญเดียวเลยนะคำสำคัญนะจ๊ะ ถูกพระธรรมกายนับอสงไขยพระองค์ไม่ถ้วนทีเดียว
สา
สาธุ ต่อไปคำว่าจนไม่ต้องพูดกันละ
สา
คือไม่มีคำนี้อีกเลย คำว่าจนไม่ต้องพูดกันละ ต่อไปอีกกี่ภพกี่ชาติก็มีสายสมบัติติดตัวไป
สา
จะไม่ยากไม่จนอีก
สา
นี่คำของพระผู้ปราบมาเนี่ยจ้ะ นี่ ถ้ามึงมาทำบุญกับกูน่ะถูกพระธรรมกายนับอสงไขยพระองค์ไม่ถ้วนทีเดียว นี่ทั้งนี้ก็ต้องขยายความนิดหน่อยเนี่ยนะ คือตาเนื้อเนี่ยปู่ผมก็เห็นหลวงปู่องค์เดียว นี่นะจ๊ะ เพราะยังไม่เห็นสิบ
ครับ
<laughs> เมื่อไม่เห็นสิบก็ไม่เห็นศูนย์ นี่เนาะ เมื่อไม่เห็นศูนย์ก็ไม่เห็นพระ นี่จ้ะ ในกลางกายของท่านที่ท่านหยุดนิ่ง จะมีพระธรรมกายอย่างเงี้ย ที่ท่านที่ปู่ผงพลอยเข้าใจนะจ๊ะ นับ อสงไขยพระองค์ไม่ถ้วนทีเดียวคือนับไม่ถ้วนเลยนะจ๊ะ ที่ซ้อนอยู่ภายในกายขององค์นั่นนี่ ทุกขุมทุกขนเลย เพราะนั้นที่เก็บเส้นผมนั่นไว้เนี่ย นี่นะจ๊ะแต่พระธรรมกายเอาเส้นผมไปส่องกล้องเนี่ยจะไม่เห็นนะ
อ่า
ตั้งเลนใจ
อ๋อ
นี่นะจ๊ะ
ครับผม
ที่ เห็นสิบแล้ว
ครับผม
และเห็นศูนย์
ครับ
ไปเรื่อยๆไงจ๊ะ เนี่ยแม้ปลงผมแล้วหลุดจากกายท่าน แต่นั่นยัง มีอยู่จ้ะ
โอ้
นี่เลยจ้ะ มันงั้นจะไปสู้รบปรบมือพยายามมาได้อย่างไร นี่ท่านพูดพอให้สะดุดหู
ครับ
ปู่ผงเท่านั้นเลยจ้ะ และฝากประโยคนี้สำหรับผู้มีบุญที่จะมาภายหลัง
ครับ
คือรุ่นนี้ นี่เนาะรุ่นจากปู่ผงไล่เรื่อยมาเลย
ครับ
แต่รุ่นนี้แล้วรุ่นต่อไปนะจ๊ะ คำว่าจนไม่ต้องพูดกันละ แต่ว่าสายสมบัติมาเชื่อมแล้วนี่ ผังยากจนก็ถูกละลายหายสูญไปเลย เชื่อมสายสมบัติให้ นี่จะท่านชี้ขุมทรัพย์เนาะ ลูกว่าเรื่องนี้มันให้ข้อคิดกับลูกมากค่ะ เพราะจริงๆหลวงปู่ท่านไม่ได้อยากได้เงินของปู่ผงเลยสักนิด
ครับ
เพราะท่านก็รู้อยู่ ว่าปู่ผงเป็นยังไงนะ อีกทั้งมีคนแห่ไปทำบุญกับท่านเหลือเฟือ
ครับ
และที่สำคัญหากหลวงปู่จะช่วยปู่ผง โดยให้เงินปู่ผงไว้ใช้ โดยไม่ต้องมีชีวิตที่ลำบากก็ยังได้
ครับ
แต่นั้นไม่ใช่ เหมือนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโปรดมหาทุกตะ นักเรียนจำได้ไหมจ๊ะ
จำได้
อ่า ท่านต้องใช้ความพยายามอยู่ตั้งค่อนคืนนี่ไหมจ๊ะ เทศสอน ทุกวิถีทางเลยพระบรมครูของเราเนี่ย เพื่อจะโปรดมหาทุกตะ ที่คิดแล้วคิดอีก ที่ ผ้าใช่ไหมจ๊ะไหนนักเรียนใครจำได้มั้ง
ผ้าผ้าผืนเดียว
อืม
รับกับภรรยา ต้องตัด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าถวายแล้ว <laughs> แล้วขากลับทำไง เดี๋ยวต้องถาม ทดสอบ ตกลง เอาผืนไหนถวายเนี่ย พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พราหมณ์เนี่ย
ผืนที่เป็นผ้าห่มเป็นคล้ายๆเป็นสบายของพราหมณ์ครับ
สบายหัวหน้าฉันบอกผืนเดียว แต่ถ้าผืนเดียวที่ภรรยา นุ่งห่มออกจากบ้านโอเคเนาะ แต่ต้องเหลือไว้ชิ้นหนึ่งใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ครับ
ยืนยันแล้วเนี่ย มันก็จะเดินออกจากวัดได้ไง หัวหน้าฉันน่ะ <laughs> เออเนี่ย แต่ขนาดป้าสบายนั้น พูดอยู่ค่อนคืนเทศสอน คือถ้า ไม่โปรดนี่นะจ๊ะคือถ้าถอดใจนะ ก็ยังจนอย่างนั้นตลอด พราหมณ์นั่นก็คงจนตลอดชาติ แต่ไม่สัมมาสัมพุทธเจ้าพระบรมครูเราจะโปรดเพราะฉะนั้นท่านก็เทศสอนไป จนกระทั่งใจของพราหมณ์นั้นหลุดออกจาก ความกังวล คือตอนแรกก็หลุดจากความหวงแหนอยู่แล้วหรือจะกังวลเอ๊ะเราจะยังไงอะไรเนี่ย ใช่ไหมจ๊ะแล้วภรรยาจะออกจากบ้านได้หรือ พูดไปจนกระทั่งใจนี่เกลี้ยง ใสสะอาดบริสุทธิ์จึงถวายได้และถึงได้กล่าวคำว่า
ชิตังเม
ที่ตั้งเมอย่างนี้เนาะ หากหลวงปู่จะช่วยปู่ผงโดยให้เงินปู่ผง ไว้ใช้โดยไม่ต้องมีชีวิตที่ลำบากก็ยังได้ แต่ถ้าหากใช้วิธีนี้ชาติหน้าปู่ผงก็ยังลำบาก ยากจนอยู่อีกค่ะ เพราะไม่ได้ไปลื้อผัง กลายเป็นมหาทานบารมีของผู้ให้ แต่เหตุนี้หลวงปู่ท่านจึงคิดช่วยปู่ผง ได้บอกให้ปู่ผงทำบุญ ทั้งที่เงินยี่สิบห้าบาทมันมากสำหรับปู่ผงเหลือเกิน แต่ท่านก็ยังให้ปู่ผงทำ เพราะไม่ให้ปู่ผงต้องเกิดมาจนอีกชาติหน้า จากเรื่องนี้จะเห็นว่าจะแก้ผังจนได้นั้น ต้องทำบุญเท่านั้นถึงจะแก้ได้
สา
นี่อาจารย์นี่เป็น เรื่องที่สำคัญเลยเพราะผังจนนี่เราไปหามาเอง ตอนอดีตที่เราเป็นคนเคยรวย ใช่ไหมจ๊ะ นี่นะแล้วเราก็ ประมาททำในชีวิตด้วยความประมาท ไม่ทำทาน มีความตระหนี่หวงแหนทรัพย์ มัวแต่เอาทรัพย์ไปถล่มทลาย นี่นะจ๊ะ จากเรื่องนี้จะเห็นว่าจะแก้ผังจนได้นะต้องทำบุญเท่านั้นจึงจะแก้ได้ พอเราตอนนี้เข้าเราเท่ากับเรา ไปหาผังจนนั้นมา คือพยายามมารจะสอดผังให้ ตระหนี่ พอทำได้สำเร็จคือเรายอมตระหนี่ ผังจนก็เสียบเลย ซ้อนไปเลยตามทันไหมจ๊ะ ทีนี้จะตรงนี้ได้จะแก้ผังจนตรงนี้ได้ ก็ต้องให้เอาชนะความตระหนี่ก่อนเริ่มจากใจตรงนั้น พอชนะได้หลุดพวก บุญผังรวยก็สอดเข้าไปแทนที่เลยตามทันไหมจ๊ะ นี่ไอ้จ๊ะต้องเขียนไดอะแกรมให้ดูถึงจะเข้าใจอย่างนี้ จะเห็นว่า ชีวิตมีแต่เรื่องบุญกับบาปเท่านั้นแหละ ที่สู้รบปรบมือกันอยู่ นอกนั้นไม่มีอะไร มีแต่เรื่องบุญกับบาปเท่านั้นเอง หลังจากที่ปู่ผงทำบุญกับหลวงปู่ไปแล้ว ท่านก็ได้มอบพระของขวัญให้ปู่ผงองค์หนึ่ง ท่านบอกว่าให้เก็บพระของขวัญไว้ให้ดี ไหนใครมีพระของขวัญบ้างจ๊ะ มึงรู้ไหมนี่ท่านพูดกับปู่ผงนะจ๊ะ ถ้าใครเอาไปบูชาเท่ากับมี สมบัติ เป็นพันล้านทีเดียว นี่นะใครมีบ้างจ๊ะ ใครไปบูชาบ้าง ถ้าบูชาดีๆก็เท่ากับมีสมบัติจักรพรรดิเลยทีเดียว คือทำตามที่ท่านสอนนอกจากบูชาด้วยดอกมะลิ เวลาจะอธิษฐานอะไรก็ต้องเอา นึกน้อมเอาพระของขวัญ ที่ท่านมอบให้ไว้กลางกายนี่นะจ๊ะ แล้วก็ให้เห็นชัดใสแจ่มเลย อธิษฐานจิตเสียงจะดังก้องไปถึงอายตนะนิพพาน นับไม่ถ้วนเลย เพราะว่า ท่านทำบังสำเร็จกันเอาไว้แล้ว คำว่าทำบังสำเร็จคือหมายถึง เวลาทำพระของขวัญสมัยหลวงปู่เนี่ย พอทำหยาบเสร็จ เข้าพรรษาทั้งไอ้ทีมงานในโรงงาน ก็ซ้อนตรงนี้นะจ๊ะ ซ้อนพระของขวัญเข้าไป ด้วยวิชาธรรมกาย สะสางธาตุที่ไม่สะอาดธรรมที่ไม่สะอาด ให้เหลือแต่ธาตุ ธรรมที่บริสุทธิ์ แล้วก็ท่านส่งไปดูในอายตนะนิพพาน นับนิพพานไม่ถ้วน ไปเรื่อยๆเลย ท่านไปอาราธนาพระนิพพาน ต่อต่อกันไปเรื่อยๆเลย ตลอดยี่สิบสี่นอทั้งพรรษา แบ่งเป็นสองกะอย่างนี้นะจ๊ะ ไม่ขาดเลย ส่งกันต่อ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  อาราธนาพระนิพพานผลิตพระของขวัญ อาราธนาพระนิพพานนะ ซึ่งท่านเข้านิโรธอยู่นี่ผลิตคือ ทุกองค์ก็เอาพระของขวัญที่ส่งกันต่อ ผ่าน กลางของท่านกันไปอีกที่บริสุทธิ์ที่มีอานุภาพส่งกันต่อไปอีก ไปเรื่อยๆๆนับไปถ้วนเลยจ้า จนกระทั่งพอถึงวัน ออกพรรษา มหาปรณา นี่ทั้งหมดพระนิพพานนะครับ ภาษาบ้านๆคือ พูดประโยคหนึ่ง ประโยคเดียวแล้วไม่พูด ต่อจากนั้นไม่พูดอีกเลย คือ ของศักดิ์สิทธิ์อย่างนี้เพิ่งเกิดมีขึ้นเป็นครั้งแรก นี่ตั้งแต่มีธาตุมีธรรมมาเพราะฉะนั้นใครมีของขวัญเก็บไว้ให้ดี แม้เอาพรรษาไปแล้วเวลามอบไปใครเนี่ย ท่านก็จะตั้งหวังใครเป็นเจ้าของพระนี้ให้มารับด้วยมือของตัวเอง ฝากกันไว้ไม่ได้ ต้องมารับด้วยมือของตัวเอง ก็ตามผู้ที่เป็นเจ้าของมาด้วย แล้วมาท่านก็มอบไป รับไปแล้วเนี่ยก็ยังให้ทีมงานส่งความศักดิ์สิทธิ์ต่อไปอีก ตลอดไปเลย นี่จ้ะ ทำอย่างนี้เพราะนั้นผู้รับมาแล้วจะไปเชื่อมความศักดิ์สิทธิ์นั่นให้ อัศจรรย์นันใจก็ต้องเอามาไว้กลางกายซึ่งมีอยู่ในใบที่ท่าน ได้ ให้พิมพ์ไว้แล้วนะจ๊ะที่ท่านเทศ ให้ทำตามนั้น พอทำตามนั้น คำอธิษฐานเราก็จะดังไปถึงผู้ผลิตพระของขวัญทั้งหมด เห็นไหมจ๊ะ ทั้งหมดนั้นไม่ใช่องค์ใดองค์หนึ่งนะ ผู้ผลิตเนี่ยจะเชื่อมกัน นักเรียนตามทันบ่อยใช่ไหม ตามทันนะ ดีไหม หรือเยอะเกินไปแล้วเอา เอาวันนี้วันพิเศษนะนี่นี่เนาะ เพราะท่านผู้ผลิตก็จะ รับทราบถึงความปรารถนา ของผู้ที่ มีพระของขวัญ ที่ทำเป็นผังสำเร็จไปแล้ว ก็จะ ส่งผังแห่งความสำเร็จความปรารถนาเนี่ย ให้สมหวังขึ้นมา อย่างนี้นะจ๊ะ สิ่งที่ทำซ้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 ำนานนั่นกับพยามารการไม่อยู่กับ ได้เลย ใครมีบ้างจ๊ะ รักษาไว้ให้ดีนะจ๊ะ ซึ่งผมก็ได้ทำตามที่หลวงปู่แนะนำและก็นำพระของขวัญพกติดตัวจนได้พบกับอานุภาพ ในวันที่ขึ้นรถเมล์จากสุพรรณมานครปฐม คือพอรถเมล์วิ่งมาถึงสามแยกก็คว่ำทั้งคัน
โอ้
ในรถสิบเอ็ดคนหัวร้างข้างแตกแขนหักเลือดออก แต่ปู่ผงไม่เป็นอะไรเลย
สา
ซึ่งปู่ผงอัศจรรย์ใจมากค่ะ ลูกก็จบเรื่องราวหลวงปู่เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ทั้งๆที่มีอานุภาพท่านอีกมากมายเอาไว้โอกาสเหมาะๆแล้วลูกจะมาไล่ฟังใหม่ค่ะ
สา
นี่เนอะ